โอเคก็กราบสวัสดีดัดสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาเอารถคันนี้ เนี่ย พาไปแว้นในด้านนอกตรงโน้นกันนะครับผม คือว่าเนี่ยรถมันสีสวยมากเลยอะคือผมจะเอาไปแอคสาวด้วยไงประเด็นอะ แต่คลิปนี้จะไม่มาสอนวิธีนะคือ คลิปก่อนผมสอนไปแล้วแล้วยอดวิวมันไม่ขึ้นอะ คือคลิปนี้จะพาไปแอคสาวอย่างเดียวเลยถ้ายอดวิวถึง10,000วิวนะ เดี๋ยวมาสอนเลย โอเคนั้น ผมไม่ก่อนละกันนะว่ามันต้องทำยังไง เนี่ย คือว่ารถคันเนี้ยต้องจอดอยู่ตรงนี้นะทุกคน เนี่ยไว้แค่นี้พอถึง10,000วิวแล้วจะมาบอกวิธีนะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเอารถออกไปได้เลยนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็เอาออกมาได้แล้วนะ เดี๋ยวเราลองขับไปที่คนอยู่กันเลยนะเฮ้ยมีสาวน้อยด้วย ก็ไปไหม ดูเหมือนเขาไม่ตกใจเลยนะว่าผมเอาออกมาได้ยังไง เฮ้ยคนเพียบเลยอะเอาไปรับผู้สาวไหม เฮ้ยเขาไม่ไปอะ รับช้างละกันตกเอ้ย ก็เป็นช้างหรือว่าปลาหมึกอะเนี่ย เอ๊ะมีคนมาบุมเพียบเลยอะ ผมขอเปิดไมค์แป๊บนะ คือถ้าเกิดผมเปิดเสียงในเกมอะทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงผมนะเพราะว่า ผมอัดเสียงใช้ไมค์ตัวเดียวที่อัดเสียงในเกมอะไม่ได้แยกกัน เพราะโทรศัพท์ผมตอนนี้มีเครื่องเดียวแล้ว ขอฟังเขาแป๊บนะ อ๋อเขาไม่ได้พูดอะไรนี่นะ เห็นไหมถ้าใครเอาออกมาได้นะสาวติดเพียบเลยนะ แล้วเขาทำอะไรกันนะเนี่ย ยาฮู ผมว่าเขาน่าจะตกใจว่าเอาออกมาได้ยังไง ขอ 10,000 ยอดวิวนะเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการเอาออกนะ ไม่ถึงนี่ไม่สอนนะแต่ผมสอนมอไซค์ไปแล้วด้วย แต่บอกเลยว่าใช้คนละวิธีนะกับมอไซค์อะ โอ้โหแล้วดูหัวรถดิ <laughs> โคตรฮาเลย แล้วไม่มีใครสนใจผมแล้วอ่ะ โอ้โหเสียใจอ่ะ ขึ้นหน่อยครับ ไปไหมครับ รถนี้สวยไหมทุกคน คือผมสุ่มมาได้ช่วงแม็กลาเรนอะ ไม่รู้ว่ามันกลับมาอีกไหมนะ นี่ เดี๋ยวต้องมาปั่นนะ ได้รถมาแล้ว ผมว่าเพื่อนๆน่าจะอยากได้ด้วยอะ แต่ผมไม่บอกนะ ขอ 10,000 ก่อน 10,000 ยอดวิว แล้วข้อ 1,000 ผู้ติดตาม แล้วค่อยมาสอนนะ ใครอยากเอามาขี่แบบเนี้ยก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่า มันไม่มีคนแล้วอะ ดูดิ เหลือ16คนแล้วอะ นี่ แล้วมีคนยืนแอคด้วย แมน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  เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนมีคนจีบกันเลยอะ ทุกคนออกหมดแล้วอะดูดิ เสียงเครื่องเขาน่าจะดังเกินไปอะ เขาเลยแบบรำคาญอะไรเงี้ย พอดีว่ารถพี่มันดังอะครับ คลิปนี้ก็ จบแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปละ